เห็ดขอนครับผม เห็ดขอนแห้ง อ่อนๆยังมีหน่อย เก็บแล้วหน่อย พอได้ต้มครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มาหาดูตัวผึ้งดอกทุ่มครับ ดอกทุ่ม นี่ตัวผึ้ง มาหาน้ำหวานต้นดอกทุ่ม ตัวผึ้ง ข้างล่างนี่มีสองตัว สามตัว แต่ข้างบนยอดเยอะอยู่ครับผม บนยอดเยอะอยู่ มีเยอะครับผม มาหากินดอกกระทุ่มครับนู่น เดี๋ยวนั่งดูสักครู่ครับผม นั่งดูสักครู่ ก็มาดูหลายวันแล้ว มาดูหลายวันแล้ว แต่ไม่เห็นว่าไปทางไหน เพราะมันแหงนจนเจ็บคอก็เลย ไม่ได้รู้ ไม่ได้ดูว่าไปทางไหน แล้วก็ทำงานด้วย วันนี้วันหยุดครับผม จะรอดูว่าจะไปทางไหน วันนี้วันหยุด รอดูเต็มที่เลยครับผม เอาให้ชัวร์เลย นั่งดูสักครู่ครับผม มีหลายตัวอยู่ พอได้ดูอยู่ นู่นครับ ต้นทุ่มอยู่ตรงนู้น ตรงรถจอด เห็นแม่มันบินขึ้นมานี่แหละ แต่มันจะไปไกลหรือเปล่า ถ้าแม่มันไปไกลก็หายากหน่อย เพราะว่าข้างหน้าก็เป็นเขาแล้วครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ขึ้นเขา เดินมาก็เจอผึ้งโพรง ผึ้งโพรงครับ เป็นโพรง โพรงไม้ เอายากครับโพรงไม้ แล้วก็โพรงไม่ใหญ่ โพรงเล็กครับ เต็มเลย ไปเดินไปหาผึ้งใหญ่กัน ขออย่างเดียวอย่าให้ขึ้นเขา ขึ้นเขาก็หายาก เห็นตัวหนึ่งบินมาทางนี้นะครับ บินข้ามมา ไปเดินดูก่อน ขออย่างเดียวอย่าขึ้นเขา เดี๋ยวก็จะเดินไปดูตามตีนเขาเลยครับผม เพราะมันดูตรงนู้นแล้วไม่เห็น ต้องตามเลาะตีนเขาแล้วคราวนี้ป่ายางเขา เดี๋ยวผ่านป่ายางเขาก่อน ต้องผ่านป่ายางชาวบ้านไป ไปเดินเลาะตีนเขาดูครับผม เผื่อมันขึ้นไปตีนเขา ถ้าขึ้นตีนเขาก็ประมาณ2 โลแล้วครับผม แต่เดินหาตามไม่เห็นแล้ว เลาะคลองนี่ก็หาหมดแล้ว ไม่เจอ ไป ถ้าตีนเขาก็ต้นยางนู้นแหละ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมตีนเขา ขึ้นไปนู้นก็เป็นเขาแล้ว ก็คงจะได้เดินดูแค่ตีนเขาอย่างนี้เลย ไม่กล้าเข้าลึกครับผม กลัว พื้นที่เราไม่เคย ไม่คุ้นเคย เดินดูไปเรื่อยครับแงนดูอย่างนี้ ถ้าตรงไหนโล่งก็พอเดินแย่เข้าไปสักหน่อยแล้วก็ออกมาคืน มันทึบ มันไม่มีใครกล้าขึ้นไปครับ ชาวบ้านไม่กล้าขึ้นไป ไม่ใช่ไม่กล้าหรอก แต่ไม่เห็นรอยขึ้นไป ถ้าเป็นทางขึ้นไปเราก็จะขึ้นไปอยู่ <laughs> ชาวบ้านกรีดยาง นู้นเขากรีดอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ เขาบอกว่ามีเยอะ ปีก่อนปีกายมีเยอะ ผึ้ง มีแต่คนบ้านอื่นมาตี บ้านนี้เขาไม่ตีกัน ไม่ใช่ไม่ตีหรอก เขาไม่รู้จัก เขาไม่กล้าตี เขาไม่เคยตี นี่แหละครับ ต้องเดิน ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดิน มีป่ะต้นนี้ ไม่มี เงียบจ้อย ต้นใหญ่ต้นสูง ไปครับ เดี๋ยวเดินแย่เข้าไปดูนี้สักหน่อย ถ้าเจอก็จะได้ลงคลิป ถ้าไม่เจอก็คงจะลงคลิปเหมือนเดิม มันไม่ได้หาเจอทุกวัน ไม่ได้หาเจอทุกรัง ไม่ได้หาง่ายครับผมผึ้ง มันไม่ได้ฟุกทุกวันนะครับผม บางวันฟาวก็มี ส่วนมากจะฟาวเลยครับ ไป ลุย เห็ดขอนครับผม เห็ดขอนแห้ง อ่อนๆยังมีหน่อย เก็บแล้วหน่อย พอได้ต้มครับผม เห็ดขอน เห็ดกระด้าง ยังอ่อนอยู่ครับเนี่ย ยังอ่อนนิ่มๆอยู่ พอได้แกงครับผม อีกดอกสองดอก ไป พอได้เห็ดขอนมาแกงครับผม เห็ดขอนยังแก่ เออ เสียดาย มันก็จะได้แกง ครับ ต่อ เดินต่อ ขึ้นมาเอาบรรยากาศครับผม ปีนขึ้นมาเอาบรรยากาศ ก็เดินเล่นไปเดินเล่นมาก็ขึ้นมาสูงแล้วครับผม โอ้ ยอด ปีนต้นไม้ขึ้นมา ปีนขึ้นมาดูกล้วยไม้ กำลังจะเดินออกครับผม เหนื่อยแล้ว ไม่เจอแล้ว เจอแต่รูบึ้ง บึ้ง โอ้โห รูใหญ่ครับผม น่าจะเป็นรูบึ้งแหละอย่างเงี้ยหรือเปล่า ใครรู้ก็บอกด้วย รูอะไรเนี่ย ไปครับผม <coughs> ไม่เจอเลยผึ้ง ป่าเขารก ไม่คุ้มกับยุงกัดหรอกครับผม ยุงเยอะ ไปออกกันครับ ครับผม ก็ได้ออกมาแล้วครับผม นู่นเมื่อกี้ขึ้นไปเกือบถึงยอด เดินเพลินไปหน่อย แล้วก็เดินวนกลับมา ไม่เจออะไรเลยครับผม เจอแต่อะไรของกิน นี่กล้วยป่าครับ กล้วยป่า อะไรก็เดินเลาะนี่ ออกไปเลยครับผม หายากครับผมในป่าลึก เห็นตัวบินแท้ๆ ตัวบินอยู่ในป่ามันฝั่งทางนู้นข้ามป่ายาง นึกว่ามันจะอยู่ข้างนอก หาข้างนอกก็ไม่เห็นแล้ว เหนื่อยสิ <coughs> หอบเลย หมดน้ำไปขวดหนึ่งแล้ว ไม่ได้หาได้ทุกวันนะครับผึ้ง มันวันหมานวันไม่หมาน บางวันก็เจอ3-4 ลัง5 ลัง บางที4-5 วันยังไม่เจอสักลังก็มี หายากครับคนหาก็เยอะ เอาจนหอบเลยครับผม <coughs> ยางชาวบ้านกำลังเต็มถ้วย อันนี้เต็มถ้วยแล้วเนี่ย เต็มถ้วยแล้ว มีแต่เดินออกอย่างเดียวแล้วครับตัวนี้ ไปออกกันครับ อย่าง แข็งละ นึกว่าจะแม่ผึ้ง ไม่ใช่ ก็ได้ออกกันแล้วครับผม ออกมาถึงถนนละ แต่ยังไม่ถึงรถ นู่นเมื่อกี้ขึ้นเขา แต่ไม่ถึงยอดเขาดอก อยู่ประมาณกลางเขา <laughs> ไม่ไหว หมดน้ำไปขวดนึงละ